สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ลูกอมหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เป็นลูกอมเลี่ยมกระเช้า ลูกอมท่านสร้างไว้จะเด่นทางด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ ที่มีผู้คนเคารพนับถือและศรัทธามาก ท่านยังเป็นอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วย พระเครื่องและวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกล้วนศักดิ์สิทธิ์ได้รับความนิยมสูง สนนราคาปัจจุบันมีราคาเล่นหาสูงมาก เหตุผลหนึ่งที่ผู้คนศรัทธาเคารพท่านมาก และจะหาวัตถุมงคลท่านไว้ครอบครอง ท่านสร้างไว้หลายชนิดด้วยกัน เนื่องจากเวลาท่านสร้างและปลุกเสก ท่านทำด้วยความละเอียดทุกขั้นตอน เช่นท่านสร้างตะกรุด ตะกรุดจันเพ็ญท่าน การทำตะกรุดของหลวงปู่ นับเป็นตำราที่แปลก และไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน อย่างแรก ท่านต้องเคี่ยวตะกั่วนมกับปรอทด้วยตัวท่านเอง โดยใช้กระเพาะควายเผือก เคี่ยวเป็นเวลา7 วัน 7 คืน ที่ใต้ถุนกุฏิของท่าน โดยท่านจะควบคุมการเคี่ยวตะกั่วด้วยตัวท่านเองเสมอ บางครั้งท่านลงมือเคี่ยวตะกั่วด้วยตัวเอง เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็จะแบ่งบางส่วนไว้ทำพระเครื่องต่างๆ ส่วนที่เหลือท่านจะนำตะกั่วเหลวนั้นมาเทลงบนสมุดข่อย เมื่อตะกั่วเย็นตัวลงแล้ว ก็จะนำไปตีเป็นแผ่น แล้วตัดตามขนาดที่ต้องการ เช่น 1 นิ้ว จนถึง 6 นิ้ว หรืออาจจะมียาวกว่านั้น นอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังนำตะกั่วบางส่วนที่เหลือ มาจัดสร้าง ลูกอมที่มียันต์กำกับ บางแห่งจะเรียกว่าของขลัง ว่าตะกั่วลูกเบา บางชิ้นจะมีรอยจารอักขระด้วยมือด้วย โดยลูกอมชนิดนี้ หลวงปู่ศุข ท่านจะเสกด้วยคาถาวิชาอาวุธเบา ซึ่งเป็นวิชาเฉพาะของสาย และวิชานี้ก็ได้ตกทอดมาถึงลูกศิษย์ของท่านเช่นหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งอยุธยาด้วย ความหมายของวิชาอาวุธเบา ก็คล้ายกับวิชาชาตรีนั่นเอง คือจะเหนียวถึงกระดูกดำ เป็นวิชาที่คงกระพันชาตรีแบ่งออกเป็นสองอย่าง คือวิชาคงกระพัน คือหนังเหนียว แต่ถ้าถูกอาวุธหรือของหนักก็อาจจะทำให้กระดูกแตกได้ หรือช้ำใน ส่วนวิชาชาตรีนั้น คือจะเหนียวถึงกระดูก เมื่อถูกอาวุธหรือของหนักก็จะไม่เป็นอะไร หรืออาวุธที่ถูกตัวก็จะลดกำลังลง หรือเบาลงนั่นเอง และนี่คือวิชาอาวุธเบาของสายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวิชาที่เหนือกว่าวิชาคงกระพันทั่วไป ลูกศิษย์ของสายวัดปากคลองมะขามเฒ่า จึงนิยมหาลูกเบามาติดตัว อาจมีทำด้วยโลหะ หรือทำด้วยผง อาจเป็นเนื้อชินเก่า ที่สำคัญบางลูกจะมีรอยจารทั้งสี่ทิศ วันนี้ก็พามาชม ลูกอมหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ